หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมาพบกับรายการ
Navigator ค่ะ
Navigator ครับ วันนี้เรามาที่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่วัดไร่ค่ะ
เราไม่ได้กลัวนะครับ แต่ชื่อวัดว่า
วัดไร่ค่ะ
วัดไร่นะครับ จังหวัดลพบุรี
ใช่แล้วค่ะ
คือวัดนี้ครับบอกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากครับ
รู้ได้ไงว่าเก่าแก่
สวยงาม
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มาไหว้พระกันก่อนที่เราจะกลับนะคะ
ครับผม
อ่ะ
น่าจะเป็น
ก็
ก็คือวัดนี้นะครับ หลังจากที่น้ำท่วมมานะครับ ดูจากความสมัยก่อนครับว่า
ตรงสมัยก่อน
มันอาจจะมีอะไรที่มันแบบแตกต่างไปบ้างครับ แต่เขาได้บูรณะเพิ่มแล้วนะครับ ครับผมนู่นนะครับนั่นก็คือ
นี่ค่ะ นี่คือรถโดยสารของเราเอง
รถโดยสารของเรานะครับ นี่คือรถโดยสารของเรานะครับ
นี่ค่ะ นี่คนเก็บตั๋วค่ะ
ใช่ครับผม อันนี้ครับอันนี้เป็นฝาผนังโบสถ์ครับ ที่คาดว่าข้างในทำมาจากทองคำนะครับผม ครับผมนะครับก็อาจจะพูดเวอร์ไปนิดนึงนะฮะ กับรายการ Navigator ครับ เจอกันได้ทุกวัน หยุดนักขัตฤกษ์นะ
นักขัตฤกษ์นานๆทีค่ะ
นานๆทีครับผม
อ่ะอยากขึ้นไปดูบนรถไหมคะ
ส่วนคนนี้นะครับ คนนี้เขาเป็น
อ่า นี่เลย
เป็นใครครับ
คนนี้เป็น
คนกินเป๊ปซี่
คนคุมรถค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
ขึ้นไปดูข้างบน
อ่ะขึ้นไปดูข้างบนกัน
นี่นะ คิดครับผม อ๋อ
อ่ะมันโง่ไง อ่ะ นี่เป็นบรรยากาศในรถของเรา
ครับผมบรรยากาศในรถนะครับ
นี่คือพี่ตาล
ครับพี่ตาครับเพื่อนร่วมคณะเดินทางของรายการ
อ่า
Navigator ของเรานะครับ
อ่าเดี๋ยวคุณแนะนำวันนี้ให้นะพรุ่งนี้พี่ซาลาเปา
พี่ซาลาเปานะครับผม
อ่า
ทำเปาได้ทุกวัน
นี่เป็นพี่เฮง พี่เฮงหันหน้าหน่อย
พี่เฮงครับพี่เฮงครับ
พี่เฮงหันหน้าหน่อย yeah
จ้าเอ๋
จากร่วมคณะของเราคนนี้เขาแมนมากครับผม
อ่ะ
ทำไมไม่ซื้อกรอบแบบ
ต่อไป
อ้าว
เนี่ย
อ่าแมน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 มันสวยนะแต่
ไปเลย
แมนครับแมน
ว่า
ครับผมต่อไปครับต่อไป
โอเคครับแมนแมนก็แมนนะแมนก็แมน
ดูร้อนอ่ะ
ต่อไปกลุ่มหญิงสาวผู้น่ารัก
น่า
อ๋อมีใครบ้างคนแรก
อะไรทำอะไรไม่รู้
หญิงสาวผู้หน้าบาน
ฟอย
เออหันลงมาเลย
คนที่สองตัวดำๆก็
โซฮอตโซฮอต
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆไม่ใช่หวยนะครับมาเรื่อยๆ
อ่า อ่า อันนี้ค่ะ นี่เป็นพี่น้ำใช่ไหม
อะไรอ่ะ ไอ
เออ พี่ไอเออ เหมือนกัน เดี๋ยวพอไอละลายก็เป็นน้ำหรอก
ครับ
นะ
ต่อไปใบหยกครับใบหยก
ไปโยกแย่ปกติจะอยู่กรุงเทพ
อันนี้นะครับ
วันนี้ ย่อส่วนมา
คนนี้ชื่อ เหมียวนะครับ
เหมียวนะคะโต
ส่วนคนนี้ชื่ออะไรครับอ้าวหลบครับหลบ
คนนี้ชื่อบิวค่ะ
เบลครับ
พี่เฮงถ่ายรูปอีกแล้วค่ะ
ครับผม
อ่า ต่อไป อ่าอ่าอ่า เปียกสิ
คือแบบว่าร้อนมาก
โอเคครับเราจะจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
อ่า เดี๋ยวหน้าบานเดี๋ยวหน้าบาน นี่ค่ะ
ร้อนครับผม
อ่าสำหรับวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้ว
ก็สำหรับรายการสำหรับรายการ Navigator นะครับวันนี้ครับเราก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ
ยังเป็นทางการ
ยาเป็นนะครับยาหม่อง
อะไรนะมอนสเตอร์
ยาหม่องตาลิงแอบเสานะครับ
อ่า
ของแท้จะไม่เห็นลิงครับเพราะลิงมันแอบอยู่หลังเสาครับผม
แอบ ถูกอ่ะ
โอ้ย
ผู้สนับสนุนรายต่อไปคือ
ก็คือ คิดไม่ออกแล้วครับคิดไม่ออกแล้ว
ไอ้ผู้สนับสนุนนี่เดี๋ยวพี่ก๊อฟอ่า
ผู้สนับสนุนครับ เด้งเด้งปักเด้งป๊อกเด้งครับ
พี่ก๊อฟ ป๊อกเด้งไม่เกี่ยวไป
ร้อน
อ่าผู้สนับสนุนรายต่อไปนะคะก็คือ
ก็คือใครครับ
ก็คือก็คือ
เจ้า เจ้าของโรงงานผลิตถุงยางอนามัยนะครับผม
อ่า
ในวัดในวานะเนี่ย
อ่า แล้วก็วันนี้นะคะเราต้องขอบคุณโรงเรียนบ้านชีวิทยาด้วยที่ให้พวกเราไปร่วมกัน
ครับ ขอบคุณวัดไลด้วยครับผม
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับผม
วัดอะไร
สำหรับ
วัดอะไร วัดไร่ค่ะ
การมาทริปในครั้งนี้เรามีพระอาจารย์มาด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ถอยหลังถอยหลัง
ครับผม
อ่า
ไปอยู่ห้องก็
วันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนน้ำทั้งหมด
ห้องอะไร
สองหมื่น ขวดจากโรงเรียนพฤกษาพิทยากร
เวอร์แล้วนะครับอันนี้คือเวอร์แล้วนะครับ
ฮะ
ครับผมเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
กูเห็นรู้จัก
ค่ะ
แล้วเราจะพบกันใหม่ได้ในวัน
คิดว่า
หยุดนะคะจะเลิก
ไม่รู้วันไหนนะครับไม่รู้วันไหน
เวลาไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใน YouTube ครับผม
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนกับรายการ
ครับ
Navigator วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ คิดถึงจะเที่ยวคิดถึงเที่ยวเมืองไทยนะครับอย่าไปเที่ยวเมืองนอกครับ
ค่ะ
เพราะเมืองไทยมันใกล้กว่าครับ
คิดจะเที่ยวคิดถึง Navigator ค่ะ
คิดจะพักคิดถึงคิดแคทครับ
พอยังไม่จบจริง